สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอ
สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะคุณครู บุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ดิฉันนางโชติมาชิตวรโชติครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ คณิตศาสตร์ โรงเรียนศรีสงครามวิทยา เกิดที่บ้านยางหล่อ ตำบลยางหล่อ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู จบระดับชั้นป หก ที่โรงเรียนบ้านยางหล่อ จบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู จบระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตที่วิทยาลัยครูอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีรับราชการครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก กรมสามัญศึกษา โรงเรียนมัญจาศึกษา สอง อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ราชการที่โรงเรียนภูหลวงวิทยา จังหวัดเลย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ราชการที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล สอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ราชการที่โรงเรียนศรีสงครามวิทยา อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการที่ปฏิบัติราชการอยู่ที่โรงเรียนศรีสงครามวิทยา ระยะเวลา ยี่สิบสอง ปี
สวัสดีค่ะ ครูกัญญาคำไลค่ะ ส่วนใหญ่น้องๆก็จะเรียกว่าป้าจิ๋ว เดินไปไหนก็เรียกว่าป้าจิ๋ว เกิดที่บ้านห้วยผุก ตำบลเขาหลวง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ก็จะเรียน ประถมศึกษาจบป เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านห้วยผุก จบม สาม ที่โรงเรียนศรีสงครามวิทยา แล้วก็จบปวส ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย แล้วก็ต่อระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูเลยในสาขาวิชาเอกสังคมศึกษา พอจบแล้วก็จะสอบบรรจุรับราชการครูครั้งแรกนะคะ ที่โรงเรียนหนองหิ่งพิทยา อำเภอเซกา จังหวัดหนองคายค่ะ ออยู่ประมาณสองปีก็ย้ายมาเป็นครูที่ โรงเรียนเขาหลวงวิทยา ตลอดระยะเวลาที่อยู่เขาหลวงวิทยา ยี่สิบห้า ปีกับ เจ็ด เดือน ก็ย้ายมาเป็นครูที่โรงเรียนศรีสงครามวิทยาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนาคม พศ สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก สิบเอ็ด ปีกับอีก สาม เดือนที่อยู่โรงเรียนนี้นะคะ ก็ได้รับความรักความอบอุ่น มีความประทับใจหลายอย่าง คณะผู้บริหาร คณะครูบุคลากรน้องๆทุกคนก็น่ารักแล้วก็อบอุ่นดูแลช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุนดีนะคะ ก็ประทับใจทุกอย่างที่โรงเรียนจัด ให้นะคะ โดยเฉพาะกิจกรรมในช่วงจะเกษียณอายุราชการนี้นะคะ ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนก็สิ่งที่ทำเนี่ยดีอยู่แล้ว ก็ขอให้รักษาความดีแล้วก็ทำดีไปตลอด มีเท่านี้เนาะ สวัสดีค่ะ
ยี่สิบสอง ปีที่ปฏิบัติหน้าที่การสอนที่โรงเรียนศรีสงครามวิทยา คือมีความประทับใจมากๆ โรงเรียนแห่งนี้เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของครูโช มีทั้งความรักความอบอุ่น ความเอื้ออาทร เป็นกันเองนะคะ โอกาสนี้โอกาสที่วันดีๆ วันแห่งความภาคภูมิใจ วันที่สง่างาม ครูโชก็ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆตลอดไป สวัสดีค่ะ
ดวงใจฉันรักเธอ ดวงใจฉันรักเธอ ครั้งนั้นถ้าฉันได้รู้คงเคียงคู่สุขสันต์เพียงแต่ฉันกับตัวและหัวใจ แต่ฉันทำตัวเองให้ร้างแหลมห่างไกลแล้วแค่ไหนยอดชูเธอคงจะรู้ดีแต่จะจากกันไกลเพียงไรแต่ดวงใจไม่เคย ห่างรักไม่เคยจะจืดจางคนห่างจากหัวใจขอเพียงเธอจงอย่าลืมถ้อยคำคำนี้ไปถึงตัวห่างไกลอย่างไรแต่เธอโปรดรู้ไว้ดวงใจฉันรัก